ฝากถึงนายกอนุทินเนาะ
เออ
ช่วยหน่อยแล้วกันนะ
ช่วยหน่อย
<laughs> ชาวบ้านจะตายแล้ว
<laughs> ราคาวัวก็ตกเศรษฐกิจไอ้ตกต่ำหมดเลยข้าวยังไม่มีราคาปีนี้เขายังว่าไม่มีราคานะข้าวกับพวกวัว ว่า
<laughs> ปีนี้
เออปีที่จะถึงนี่แหละ
เนี่ยที่เราจะขายกันช่วง
เออเออเออเขาว่าไม่เหมือนปีที่แล้วนะเขาว่า
โอ้ ขนาดว่าชาวบ้านรู้ทั้งรู้นะว่าไม่มีราคานะ
อืม
อุ้ย เหมือนกับว่าทำไปแล้วก็รู้ว่าขาดทุน
อืมแต่
แต่ก็ยังทำนะ
ทำ ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะ
อ๋อ มันท้อใจนะ
โอ้เหนื่อยแบบเหนื่อยเหนื่อยแต่ยังไงก็ต้องเลี้ยงเอาไว้ก่อนแหละเวลาไม่มีมาก็เออ
ป้า พอได้แก้ไขนะ
4-5,000ก็เอาไว้
เหมือนที่ป้าบอกว่า 9,000 มันจะเป็นจริงๆเนาะ
<laughs> ทุกวันนี้ธรรมดา
เมื่อก่อนนี่เป็นเงินหมื่นเลยนะ
ไม่อะแต่ก่อนมันใช่แต่เดี๋ยวนี้ ไอ้แต่ถ้าอ้วนหน่อยก็ได้แหละแต่ถ้าผอมก็ราคามันตกอยู่แล้วแหละ
อ๋อเมื่อกี้ป้าบอกว่าถ้าอ้วนหน่อยก็ได้
อืม อืมเขาพ่อค้าเขาบอกเขาว่าถ้าอ้วนหน่อยก็ราคามัน แต่ถ้าตัวผอมเอาไปอ่ะ ไม่มีใครถามเลยเขาว่า
อ๋อ
เออเขาไม่ถาม
ครับผม
วัวผอม
คือมันยากตรงที่ว่าเราจะเลี้ยงยังไงให้อ้วนเนาะ <laughs> มันอยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ ใช่ มันก็ไม่อ้วนแหละมันกินไม่ค่อยเยอะ แบบให้มันกินเยอะเจ้าของก็เหนื่อยอย่างว่านั่นแหละ แต่หญ้าก็มีอยู่ปลูกไว้
ครับผมสวัสดีครับคุณป้า ยังเหลือกี่ตัวครับตอนนี้
เหลือ10 ตัว
10 ตัวได้ขายบ้างยังช่วงราคาถูกๆดิ
ขายไป แม่ลูกตนแม่ลูก ขายไปแม่ลูกอ่ะ
ครับผมเท่าไหร่ครับป้า
9,000
แม่ลูก
เออ
9,000
เออ
ตัวขนาดไหนแม่ลูกนี่
อยู่ใหญ่ยน ใหญ่นู่นเกือบเท่าตัวนู่นนั่นแหละ
ใหญ่เกือบเท่าตัวไหน
นู่นตัวนู่นอยู่นู่น
โอ้
อืม
แม่ลูก 9,000
เออ ใหญ่ขายไปลูกตัวผู้นะ เออ
ถูกมากนะ
ถูกมากเลย
ทำไมถึงได้ขายถูกจังเลยครับ
<laughs> ก็ไม่มีเงินตอนนั้นแบบเงินมันช็อตไม่มีเงินเลยขายไปแบบ ทุลักทุเลเลยแหละ
อ๋อประมาณว่าจำเป็นต้องใช้เงินนะ
อืม
9,000 บาท
อืมไม่
ปกติสภาพนั้นถึงไหม 20,000 หรือ 15,000
มันไม่แต่ถ้ามีราคาก็อยู่20,000 กว่าบาทนี่แหละแต่นี้เขาให้ จำเป็นต้องขาย
ครับผม ก็ได้ราคา 9,000 บาท วัวแม่ลูกนะโอ้ย
<laughs> อืม ลูก
แม่ตัวใหญ่มากนะ
เออตัวใหญ่สีแดงเออ
อ้วนไหม
อ้วนเลย
เขาซื้อไปทำไม
เขาซื้อไปให้คนอื่นเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงมันนี่มันอยู่บ้านลุงสำราญตัวนั้นนะ
ได้ถามราคาไหม
แต่เขาขายมากกว่านั้นเลยแต่เวลาเขาซื้อไปแล้วก็ทางนู้นเขาได้เยอะอยู่ เจ้าของที่ซื้อไปอ่ะ
อ่ะเขาซื้อเรา 9,000 นะ
เออ
ผมว่าต้องเชื่อ
ขายประมาณ 12,000
12,000
เชื่อว่าขนาดนั้น
ขนาดนั้นนะอ๋อแต่ไม่ได้ถามราคา
<laughs> แต่น่าจะรู้ว่าขนาดนั้น
อ๋อ ครับผม
น่าจะ12,000แต่เจ้าของไม่ได้แต่คนซื้อเขาได้
คนเลี้ยงแทบตายนะ
อืมเหงื่อแตกเหงื่อแตน
แต่คนมาซื้อแป๊บเดียวนะจับเชือกแป๊บเดียวอืม
อืม เขาได้พันสองพันเขาไม่เอาหรอก500
น้อยมากที่จะเอาเนาะ
อืมน้อยมากที่จะเอา 500
อ๋อ ครับผม แต่ว่าก็ยังเลี้ยงได้
<chuckles>
ยังพอทำได้ใช่ไหมครับ
อืม
ให้กินอะไรบ้างครับตอนนี้นี่
กินแต่หญ้านั่นแหละ กับฟาง
หญ้า หัวอาหารนะครับ
อืมไม่มีแล้ว
ธรรมชาติเลยนะ
อืมธรรมชาติ
ครับผมอันนี้คือถ้ามองกลับไปเมื่อ40 50ปีที่แล้วเนาะ คอกวัวจะอยู่ใต้ยุ้งฉาง <laughs> เออบรรยากาศนั้นนะแบบนั้นเลยนะป้านะ
ใช่
แล้วทำไมต้องทำเป็นล็อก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 กินแบบนั้นครับ
มันอันนี้กันอ่ะมันชนกันมันไม่ให้กิน
อ๋อ ก็เลยให้กินเป็นล็อกๆนะ
อืมกิน
ได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหมครับ
ก็เอามามัดตรงนี้นั่นแหละเวลาวันไหนฝนไม่ตกมันแห้งก็เออออกมันมัดให้มันเดินออกข้างนอกหน่อย
มัดนิดหน่อย
เออมัดให้เออพอได้เดิน
พอได้เดิน อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่นี่มากมันเปียกวันนั้นเอากลับไปบ้านโอ้ยวิ่งทั่วหมู่บ้านเลย
<laughs> ทำ
ที่บ้านก็มีคอกเลย
อ๋อ
เออคอกมีสองคอก
มีสองคอกมีในบ้านกับบ้านนอก
อืม
คือไอ้ตรงนี้มันเละใช่ไหม
อืม
ก็เลยเอาไปนู่น
อืมก็ไปตั้งนี่
วิ่งแตกทั้งหมู่บ้านเลยโอ้โห
มันวิ่งไปทั่วเนี่ยตอนนั้นอ่ะมันอยู่ได้หนักนะ
ครับผม
ตัวที่คล้องคออ่ะ
อืมแล้วป้าครับสอบถามนิดหนึ่งครับ เห็นวัวสีแดงๆนี่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้
อืม
ไม่ธรรมดานะป้านะ
อืมไม่ธรรมดา
ทุกวันนี้นะครับธรรมดาเลยใช่ไหม
<chuckles> ธรรมดา ทุกวันนี้ธรรมดา
เมื่อก่อนนี่เป็นเงินหมื่นเลยนะ
ไม่อะแต่ก่อนมันใช่แต่เดี๋ยวนี้อะ ไอ้แต่ถ้าอ้วนหน่อยก็ได้แหละแต่ถ้าผอมหมดราคามันตกอยู่แล้วแหละ
อ๋อเมื่อกี้ป้าบอกว่าถ้าอ้วนหน่อยก็ได้
อืม อืมเขาพ่อค้าเขาบอกเขาว่าถ้าอ้วนหน่อยก็ราคามัน แต่ถ้าตัวผอมเอาไปอ่ะ ไม่มีใครถามเลยเขาว่า
อ๋อ
เออเขาไม่ถาม
ครับผม
วัวผอม
คือมันยากตรงที่ว่าเราจะเลี้ยงยังไงให้อ้วนเนาะ
ใช่ <chuckles>
มันอยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ มันก็ไม่อ้วนแหละมันกินไม่ค่อยเยอะ แบบให้มันกินเยอะเจ้าของก็เหนื่อยอย่างว่านั่นแหละ
อื ม
แต่หญ้าก็มีอยู่ปลูกไว้
ครับผมแต่ว่า
อืม
ด้วยระยะเวลาเนาะวัวเยอะเนาะ
อืม
แล้วเราก็หาหญ้าได้พอประมาณหนึ่งเนาะไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อืม ใช่
แสดงว่าเรารู้อยู่ว่ามันกินไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม ไม่ค่อยอิ่มเพราะว่าแต่ถ้าจะกินให้อิ่มมันต้องอาศัยฟางด้วยแต่นี่มันไม่กินฟาง
ทำไมครับ
มันไม่กินใส่ไป มันคูมันไอ โยนไปโยนมามันเอาหัวมันชนไปชนมา
อ๋อมันกินแต่หญ้า
มันไม่กินเออ มันไม่กินมันนี่ข้างล่างมีแต่ฟางเลย
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวก็ตอนเย็นก็เอาออกมาไอ
สุมไฟ
เออ
แต่ฟางก็สวยนะ
ตอน สวยแต่มันไม่กินแล้วเอาให้มันใหม่ <chuckles> มันเลือกกินผู้ดี
โอ้ครับผม มันเลือกกินมาก่อนไหมหรือว่ายังไง
เออมันแบบถ้ามันไม่แบบคือยังไงอะเวลาใส่ให้มันกินอะถ้ามันไม่กินก็เอาออกเอาอันใหม่ให้ทีนี้มันเคยตัว
อืม อ๋อ
เพราะว่าไม่เคยให้มันอันนี้นะแบบตัวไหนที่ไม่สวยเอาออกเอาออกใส่ใหม่แต่อย่างคนอื่นเขา
อ๋อ ทิ้งไว้ทั้งวันนะ
ทิ้งไว้ทั้งวันถ้าไม่กินก็เอาไว้อย่างนั้นมันก็เกลี้ยงเอง
อ่า <laughs> เรารู้จุดอ่อนของเราอยู่ใช่ไหม
รู้
อ๋อว่าเราเป็นคนเลือกให้เขาประมาณหนึ่งอืม
อืมเลือกให้เขา
ครับผม แต่ผมว่านะ ถ้าเกิดว่า ลองทิ้งไว้สักวันหนึ่งดูนะ
เออมันก็หมดเลย
ผมว่าฟางนะ
อืมหมดเลย
ลองทิ้งไว้สักวันหนึ่งดูหรือว่าฟางเราเยอะครับป้า
ฟางเยอะแหละนุ่น ฟางเยอะ
เหลือเฟือใช่ไหม
เออเหลือเฟืออยู่ แต่ถ้าทิ้งไว้อะวันไหนที่ว่าไปทำงานแล้วกว่าจะมาบ่ายโมงมันกินเรียบ
อ๋อ มันคงไม่มีอะไรกินนะ <laughs> มันก็เลยต้องกิน
มันไม่มีทางเลือก
อ่าอ่าก็
ถ้าเจ้าของอยู่มันจะไม่กินเลยฟางมันจะยืนมองหน้าอยู่นั่น มองไปมองมารำคาญเอายาให้มันกินเออนิสัย
อ๋อ ครับผม
มันก็รู้อยู่ว่าเออ
ถ้าเจ้าของอยู่นะ
อืม
ยังไงก็ต้องเป็นหญ้าแน่นอน แต่ถ้าไม่เห็นเจ้าของนี่ยังไงก็ต้องฟางแน่นอนแล้วก็ต้องกินด้วย
ใช่ ต้องกิน
อืม
เออ
ทุกวันนี้ผสมพันธุ์ยังไงครับป้า
ก็ผสมในบ้านเนี่ยตัวละ500เพราะว่าถ้าผสมไอ้
เชื้อ
แพงเออมันแพงทีนี้มัน
อืม
แล้วมันผสมยากด้วยซ้ำมันตัวหนึ่งบางทีก็สามครั้งไม่ไอไม่ติดก็ต้อง
ไม่ติดนะ เสียตังค์
เสียใหม่อีกเออ
อ๋อ ทีละ1,500นะ
เออ1,500ทีนี้เอานี่ตัวนี้ก็ทับวัวในบ้านแหละตัวขาวนั่นก็ใช่
ครับผม ผสมตัวหมดเลย
อืม
ทีละ500
อืม
ผมว่าประหยัดดีนะ
อืม เพราะว่าวัวมันถูกเนาะ
ตั้งแต่เลี้ยงมาเคยถูกขนาดนี้มาก่อนไหม
อืม นี่แหละ ถูกสุดๆเลย
ถูกสุดๆเลยนะ ประสบการณ์ชีวิตเลยนะ
อืม ว่านายกไหนขึ้นมาว่าจะขึ้นขึ้นก็ไม่เห็นขึ้นสักที
ยังไม่เจอนายกคนไหนได้ขึ้นเลยนะ
เออ
ฝากถึงนายกอนุทินเนาะ
เออ
ช่วยหน่อยแล้วกันนะ
ช่วยหน่อย
<laughs> ชาวบ้านจะตายแล้ว
<laughs> ราคาวัวก็ตกเศรษฐกิจไอ้ตกต่ำหมดเลยข้าวยังไม่มีราคาปีนี้เขายังว่าไม่มีราคานะข้าวกับพวกวัว ว่า
<laughs> ปีนี้
เออปีที่จะถึงนี่แหละ
เนี่ยที่เราจะขายกันช่วง
เออเออเออเขาว่าไม่เหมือนปีที่แล้วนะเขาว่า
โอ้ ขนาดว่าชาวบ้านรู้ทั้งรู้นะว่าไม่มีราคานะ
อืม
อุ้ย เหมือนกับว่าทำไปแล้วก็รู้ว่าขาดทุน
อืมแต่
แต่ก็ยังทำนะ
ทำ ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะ
อ๋อ มันท้อใจนะ
โอ้เหนื่อยแบบเหนื่อยเหนื่อยแต่ยังไงก็ต้องเลี้ยงเอาไว้ก่อนแหละเวลาไม่มีมาก็เออ
ป้า อืม พอได้แก้ไขนะ
สี่ห้าพันก็เอาไป
เหมือนที่ป้าบอกว่า9,000มันจะเป็นจริงๆเนาะ
อืม
มันก็เลยต้องได้ขายอืม
9,000 9,000แม่ลูกอะก็ขนาดนี้แหละแม่มัน
โอ้
ลูกเพิ่งลูกตัวที่สองเองเออลูกตัวที่สองลูกตัวผู้
อืม ยังไปต่อได้อีกไกลเลยนะ
อืมไปต่อได้อีกไกลแต่นี่ลูก
อืม
สี่ตัวห้าตัวแล้วแม่ตัวนี้
ครับผม แล้วขี้วัวได้เอาไปใส่ข้าวใส่อะไรบ้างไหมครับ
อืมใส่ยางใส่ข้าว ใส่ปลาพริก
โอ้ไม่ใช่แค่เลี้ยงวัวอย่างเดียวนะ มีทำอะไรบ้างครับ
ก็กรีดยางใส่ยางเออปลูกพริก
กรีดยาง ปลูกพริก
อืม
เลี้ยงวัว ทำนา
อืม
หมุนวนกันได้นะ
ก็อะไรขี้วัวถ้าใส่แล้วก็เอาไปใส่ยางนี่ยังไม่ครบ ทุกร่องยังเหลืออยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเสร็จนี่ก็เอาอันนี้ไปเทเสร็จก็จะเอาอันใหม่ใส่แล้วจะไปใส่ป่าพริกทีนี้เวลาจะปลูกพริก
อื ม ครับผม อย่างน้อยก็เลี้ยงได้ขี้จริงๆเนาะ
อืมได้ขี้จริง
ถึงจะขายได้ราคาถูกก็ช่างนะไม่เป็นไรนะ
ๆอืม เออได้ขี้จริงๆแหละไปใส่
อ๋อ
ตอนนั้นก็ไปใส่นาสี่ห้ารถไถนาก็เออ
สวยไหมครับป้า
เออ มันสวยอยู่ เพราะว่านาลอกเด้ถ้าไม่ใส่ขี้วัวมันไม่ขึ้นหรอก
ใช้ อื
อืม
ม
ใส่ขี้วัว
ครับผม
ไม่มีราคาเอ้าตัวนี้เป็นไร